สวัสดีค่ะ วันนี้ ยี่สิบ กุมภานะคะ สองศูนย์สองศูนย์ เริ่มมาเข้าสวนปลูกผัก กันเป็น วิดีโอแรกนะคะ อันนี้ชมรอบๆสภาพ หลังผ่าน หน้าหนาวมาพายุ <laughs> มีแมวตรงนั้นด้วย ก็ ดูท่าทางว่าต้องเก็บกวาด ก่อนที่จะเริ่ม ก่อนที่จะเริ่มอากาศแบบว่าเหมาะกับการ ลงผักนะคะ กุมภาก็มีผักหลายอย่าง ที่ฝรั่งเศสเขาเริ่มปลูกกันแล้ว แต่ว่า อย่างแรกวันนี้ ถ้าจะต้องทำความสะอาดกันซะก่อน ตรงนี้ก็เป็นดอกไม้แห้งนะคะ จากปีที่แล้ว ก่อนหนาว ไม่ได้เอาออก เดี๋ยว เริ่มเก็บ จริงๆแล้วเป็นกอของ ดอกไม้นะคะ ก่อนหนาวอ่ะ ก็ไม่ได้เก็บ เพราะว่ามันยังไม่ตาย มันยังไม่แบบ มันยังไม่เหี่ยวเนาะ ก็เลย ก็เลยไม่ได้เก็บ อันนี้ก็เป็นลักษณะหัวของต้นไม้ที่ กอมา กอดอกไม้ที่เก็บไปเมื่อกี้ค่ะ นี่จะเหี่ยวๆหน่อย เดี๋ยวต้องรอ เอ่อ อากาศดีกว่านี้หน่อย เขาก็จะเริ่ม แต่อันนี้มันคงจะไม่อยู่ในดินนะ มันจะเหี่ยว จริงๆก็ไม่น่าจะเหี่ยวขนาดนี้หรอก <laughs> อันนี้เป็นต้นพีช ลูกพีชนะคะ เพิ่งเอามาลงได้ปีสองปี ปีนี้ออกดอก ติดดอกแล้ว ดีใจจัง น่าจะติดลูกไหมไม่รู้นะคะ เพราะว่า ต้นยังเล็กอยู่นะคะ ลงได้แค่สองปีมั้ง นี่ วันนี้ยี่สิบกุมภานะคะ มีดอกละ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง เป็นเรียกที่นี่เขาเรียกชื่อนักนักแต่แหล่ง ดอกก็คล้ายๆดอกซากุระค่ะ มองเห็นไหมเนี่ย วันนี้ไม่มีแดดเลย ไม่มีแสง ท้องฟ้าของที่นี่ก็ประมาณนี้นะคะ ตอนที่ยังไม่เข้าฤดูใบไม้ผลิดีก็จะฟ้ามืดๆหม่นๆ ช่อออกดอกแบบนี้ ส่วนอันนี้เป็นไม่รู้ชื่อดอกไม้อะไรนะคะ อันนี้ออกมาก่อนเพื่อนเลย นี่สวยมาก แล้วก็จะมีอีกดอกนึง ต้นนี้จะเล็กกว่านะคะ สีเหลือง นี่มาแจม โอ้ยชน อันนี้คือดอกไม้ที่ออกมาแรกๆเลย กุมภานะคะ ต้นกุมภาก็ออกกันละ โอเค ขอบคุณค่ะวันนี้ นิดเดียวก่อน ไม่มีแดดเลย เอาไว้อากาศดีๆนะคะ มา มาลงต้นไม้กันต่อ โอเค บ๊ายบายค่ะวันนี้ ขอบคุณค่ะที่ชมวิดีโอนะคะ เอาไว้มาเจอกันใหม่ค่ะ